ดีครับ คลิปนี้คุยหนังกันหน่อยนะ ผมเพิ่งได้ดู Jujutsu Kaisen ชิบูย่า X Culling Game ในโรงอยู่โรงต่างจังหวัดไม่มีรอบสื่อ เจอคนโหวกเวกในโรงแล้วก็เจอเด็กด้วย ค่อนข้างเสียอรรถรสในการดูเยอะอยู่ แต่ก็ช่างมัน ส่วนของวิดีโอนี้ในเนื้อหาที่ spoil ผมจะตัดไว้ในส่วนท้ายคลิป เดี๋ยวจะขึ้นเตือนให้นะครับ ในตัว movie จะใช้เนื้อหาตอนที่ เก้า ของซีซั่นสองจนถึงตอนที่ ยี่สิบสาม รวมทั้งหมด สิบสี่ ตอนนะครับ ยี่สิบสี่ ตอนเนี่ยจะโดนสับให้เหลือ ประมาณ สี่สิบ นาที ในช่วงต้นของเรื่อง ตัวหนังจะหั่นลงจนเหลือประมาณ ห้าสิบ นาที ผมจับเวลาคร่าวๆนะ อาจจะไม่เป๊ะมาก ตรงฉากยาวๆที่ยังคงไว้ก็จะมีฉากของสุคุนะ แล้วก็ฉาก ต่อสู้สุดท้ายของยูจิกับมาฮิโตะ แล้วก็โทโด ฉากเคนจาคุกับ ยูกิ ซึ่งถ้าใครเล่นเกมก็ครบรอบสองปีมันยังไม่หมดแน่ๆนะ ก็พูดถึงภาคไทยก่อน ภาคไทยเนี่ย ตัวนาโอยะมันติดเหน่อ มันน่าจะเป็นคนแถบคันไซ ในประเทศญี่ปุ่น คนแถบคันไซจะพูดติดเหน่อ พอมันกลายเป็นภาคไทยเขาก็จะต้องพากย์เหน่อ แต่มันเป็นการพากย์เหน่อที่แบบฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเลย แล้วก็ตัวละคร แล้วก็ทีมงานพากย์ไทยเนี่ย ทีมเดียวกับที่พากย์ของตัว movie กันก่อน ก็พากย์ไทยซีซั่นหนึ่ง ไม่รู้ว่าเพราะผมดูพากย์ไทยของตัวซีซั่นสองแบบซีรีส์บ่อยไปหรือเปล่า รู้สึกว่าแอบดูดีกว่า แต่ว่า หลายๆฉากที่ใช้อารมณ์มากๆอ่ะของตัว movie ดูดีกว่า รู้สึกไม่ค่อยมีตรงกลางเท่าไหร่ ของเรื่องพากย์ไทย ก็ถ้าเลือกได้ก็ดูซับดีกว่านะครับ ในส่วนภาคของชิบูย่าเนี่ย เนื่องจากมัน ตัดออกมาจากตัวซีรีส์ เพราะฉะนั้นผมจะไม่นับว่าเป็น spoil นะ แล้วก็ถ้าใครคาดหวังที่จะได้ดูงานภาพ Blu-ray ที่ปรับแล้วของฉากต่อสู้ของมโหรากา ในตัว movie นี่ใส่มาไม่เต็มนะครับ ซึ่งเรื่องภาพของ Blu-ray แล้วก็ ดี วี ดี เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตัวคนดูว่าจะหาดูแบบไหน แล้วก็ในส่วนของภาคชิบูย่าที่มันตัดตัดไปตัดตัดมาเนี่ย ผมรู้สึกมันไม่ค่อยกระชับเท่าไหร่ แล้วก็ดู สวิงไปสวิงมา ในส่วนของช่วง Final Battle แล้วก็องค์ท้ายของชิบูย่า ผมรู้สึกว่าในตัวซีรีส์มันทำดีอยู่แล้ว แล้วก็พอมาในตัว movie เนี่ยก็ไม่ได้ตัดเลย แอบรู้สึกว่าภาคย้อนอดีตที่เข้าโรงกันก่อนมันมีอะไรใหม่ๆเยอะกว่า ตัว movie ตัวนี้ด้วย แต่ก็เข้าใจได้แหละว่าเขาจะขายตอนที่หนึ่งกับตอนที่สองของ Culling Game โอเค หลังจากนี้จะเริ่มเข้าสู่ช่วง spoil เนื้อหาที่ยังไม่มีอยู่ในซีซั่นสอง แล้วก็จะเป็นเนื้อหาที่จะเปิด ฉายในอนิเมะซีซั่นถัดไป ช่วงมกรานะครับ จะเป็นเนื้อหาของ Culling Game ถ้าใครไม่อยากดูคลิปนี้ก็ผมให้เวลาสิบวิในการปิดวิดีโอ หนังตัดจบโคตรค้าง ค้างมากๆ แบบคือทำมาขายเมซีซั่นใหม่เลยอะแล้วซึ่งมันไม่มีอะไรใหม่เลย คือถ้าเรารอดูในเมะ เราจะได้ดูแบบ ตอนที่หนึ่งตอนที่สองตอนที่สามไล่ไป มันไม่มีอะไรใหม่เลยเมื่อเทียบกับตัว movie ย้อนอดีตอันก่อน movie ย้อนอดีตอันก่อนอ่ะยังมีฉากซันโป ฉากใหม่แล้วก็ ในตัวภาพ และเนื้อหาข้างในอ่ะมันก็ยังมีการปรับ แสงเงาปรับฉากขาวดำหรืออะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าในตัว movie Culling Game เนี่ยมันไม่มีเลยมันไม่ปรับอะไรเลย แม้แต่ในฉากของชิบูย่า ที่ผมหวังว่าจะได้เห็นฉากต่อสู้เต็มของมโหรากาที่แบบปรับจากบูเลแล้วก็ไม่มี โดยรวมค่อนข้างจะรู้สึก fail กับ movie นี้อยู่แต่ว่าก็ ด้วยความว่างานภาพกับงานเสียงของ Jujutsu Kaisen อะ ดูโรงแล้วมันมันอิ่มกว่าดูจอที่บ้านอยู่แล้ว ยกเว้นว่าคุณจะมีโรงหนังอยู่บ้านถ้ามีโรงหนังอยู่บ้านก็ไม่จำเป็นต้องดูโรงได้ผมรู้สึกว่าภาคไทยค่อนข้างจะ แย่เพราะฉะนั้นถ้าเลือกได้ อันนี้เชียร์ให้ดูซับมากกว่าแล้วก็ในฉากต่อสู้ของนาโอยะกับตัวโจโซเนี่ย ถ้าใครเกลียดลายเส้นของซีซั่นสอง Culling Game ก็จะได้เจอหนักกว่าเดิมนะครับซึ่งส่วนตัวผมชอบลายเส้นของซีซั่นสองมากกว่าของซีซั่นหนึ่ง ก็ ผมค่อนข้าง enjoy กับมันอ๋อแล้วก็ในฉากมาเกียถ้าเราไปดูตัวอย่างของซีซั่นสามแล้วคาดหวังว่าจะได้ดูจากตัว movie Culling Game เนี่ยไม่มีถ้าตามข่าวตัว movie Culling Game เนี่ย จะตัดแค่ตอนที่หนึ่งกับสองของตัวซีซั่นสามมาใช้ ซึ่งมันจะไม่มีฉากมากิ บุกตระกูลเซนอิงแต่สิ่งที่ดีมากๆก็คือช่วงฉากเปิดช่วงตอนที่หนึ่งแล้วก็ตอนที่สองเนี่ย มันมีความ cinematic มากในงานสร้างแล้วก็ ค่อนข้างรู้สึกผมรู้สึกว่างานมัน art กว่า Chainsaw Man Reze Arc อีกพอดูในโรงรู้สึกว่าแบบมันเหมือนเราจะได้ดูภาพแบบ Chainsaw Man Reze Arc อะ ในตัวอนิเมะซีซั่นสามแล้วก็ในฉากสู้ของนาโอยะตัวโจโซเนี่ยค่อนข้างสวยมากในการลงแสงสีอ่ะค่อนข้างสวยมาก แล้วก็ movie นี้โจโซเด่นมากๆ movie ขายโอนิจังจริงโดยรวมก็ผมรู้สึกว่าผมประทับใจกับตัว movie ย้อนอดีตมากกว่า movie ภาค Culling Game แต่ก็เข้าใจได้ว่าเอามาเพื่อจะขายอนิเมะซีซั่นใหม่ก็คงอารมณ์คล้ายๆกับ จี ควักที่เข้าโรงด้วยการตัด สามสี่ ตอนแรกมา <laughs> ยำแล้วก็เอาเข้าโรง ซึ่งก็ ถ้าไม่ใจร้อนหรืออยากจะดูก่อนใครก็ รอดูตัวอนิเมะซีซั่นได้ แต่ผมรู้สึกว่าฉากแอคชั่นแล้วก็งานสร้างของแมปป้าถ้าดูในโรงมันจะอลังกว่า ส่วนตัวผมมองว่ามันคุ้มค่าที่จะดูในโรง ส่วนเนื้อหามันไปจบอยู่ตรงช่วงเจอกับเทนเงินตัว movie ภาคนี้ไม่มี end credit นะครับ แล้วก็ใน movie ไม่มีให้เราเห็น โอ พี ของตัวซีซั่นสามด้วย ไม่ได้เห็น อี ดี ด้วย คือ sound ที่ขึ้นตอนจบอะมันเป็น sound ที่อยู่ในตัว trailer เลย ซึ่งไม่รู้เป็นเพลงหรือเปล่าแต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็น sound theme song ของซีซั่นสามมากกว่าอันนี้ผมค่อนข้างแอบแอบเซ็งอยู่เพราะอยากจะฟัง โอ พี ของซีซั่นสามในโรง ไม่มี กักทุกอย่างเลย กักไม่ต่างจาก เกมที่เล่นเลย โอเค สุดท้ายนี้ก็ขอ tie-in เข้าเกมหน่อยนะ ถ้าใครอยากจะเสพ story หรือเสพ เนื้อหาใหม่ๆ ในตัวเกมจะมี story original ของเกมที่จะเป็นเนื้อหาใหม่ที่ไม่มีอยู่ในตัวมังงะแล้วก็อนิเมะ ซึ่งเนื้อหาใหม่เนี่ยจะอัพเข้ามาในช่วงธันวาของเซิร์ฟ เจ พี แล้วก็น่าจะเข้าเซิร์ฟ global ในช่วงหลังปีใหม่นะครับ ก็ถ้าใครอยากจะเสพเนื้อหาใหม่ๆของ Jujutsu Kaisen ก็ มาเล่น Jujutsu Kaisen Phantom Parade ได้นะครับ ในช่องมีไกด์ทุกอย่าง สามารถคลิกเข้าไปดูตามอัลบั้มของ Jujutsu Kaisen Phantom Parade ได้ หลังจากนี้ก็ถ้าดูอนิเมะญี่ปุ่นในโรง แล้วก็ถ้ามันดูจะทำลงช่องได้ ผมก็จะพยายามทำคลิปในแนวนี้อีก ดูแล้วรู้สึกยังไงก็คอมเมนต์คุยกันใต้วิดีโอได้ หรือคุยกันในดิสได้นะครับ แต่ว่าใต้วิดีโอดีกว่า คุยกันในพื้นที่เปิดน่าจะดีกว่านะ การ spoil ด้วย คนน่าจะเลือกอ่านคอมเมนต์ใต้วิดีโอน้อยกว่า อ่าน Discord โอเค ขอบคุณทุกการสนับสนุนจากสมาชิกแล้วก็สปอนเซอร์ของช่อง บ๊ายบายครับ